เอาแล้วผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็ เราจะย้ายเจ้าแคทนะผมย้ายเจ้าแคทไปที่เหมืองกันนะผมก็ทำงานที่ไอ้นั้นเสร็จแล้วนะครับผม ที่ถนนหมู่บ้านนะครับเสร็จเรียบร้อยผมก็เดี๋ยวย้ายไปที่เหมืองกันเลยผมนะ ผมไปทำงานต่อแล้วกันนะผมไปวางท่อต่อนะผม ก็เดี๋ยวต้องเอารถวางท่อออกมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวนะครับผม รีบเฮียยังไม่ได้เตรียมเลย <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอารถไปก่อนไปเหมืองก่อนแล้วกันนะผมเย้ยจะขึ้นฟุตบาททำไมเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกมเนี่ย ไปผมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผม นี่โอเคอีก ไปครับผมไปครับนี่เย้ย เกือบชน สวัสดีครับกำลังจะเช้าพอดีผมกำลังจะเช้าพอดีเดี๋ยวเราจะไปซื้อท่อกันนะผมไปซื้อท่อกันเลยนะไปกันเลย ไม่รู้เดี๋ยวเอาแมคโครไปจอดไว้ที่หน้างานก่อนแล้วกันนะครับ แม่ โอ้โหโคตรซิ่งเลยลูกพี่ซิ่งก็มาด้วยความอุบัติเหตุครับผม <laughs> มันหลุดอยู่แล้วยังไงก็หลุดครับผม เพราะว่าหางมันกระดกนะครับหางมันกระดก ไปผมนะครับมือไปครับไปเรื่อยๆผมมือโอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนินโอ้โหแรงหรือเปล่าแรงหรือเปล่าโอ้โห แรงจริงไหมเนี่ย อีโอเคมาเรื่อยๆผมมาเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะจอดไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกันเนาะจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผม อีโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไป เตรียมรถกันเลยครับผมก็เอารถคันนี้ออกมาผมนะครับ แล้วก็เจ้าฟันปีศาจเนาะเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลยแล้วกันนะผม warp ไปเลยแล้วกันนะครับ อ๋อเอาเอ้ยเรามาอยู่ตรงนี้มันจะไปอยู่ที่เมืองไหนวะ เจ้าฟันปีศาจนะผมนี่ก็เดี๋ยวไปยกท่อที่งานครับผมนะ ก็ผมคิดว่า ท่อสาม ท่อห้าอันไม่น่าจะพอผมว่าน่าจะสัก10สัก20นู่นแหละผม นะผมโอเคเรา warp ไปกันเลย warp ไปรอที่หน้างานเลยผมนะครับ ก็ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวรถคันนี้เราจะขับไปผมเดี๋ยวรถคันนี้เราจะขับไปแล้วกันนะผม ท่อห้าอันไม่น่าจะพอนะผมว่าสัก20กว่าอันนั่นแหละผมว่านะ ไม่ถึงหรอกมั้งนะผมว่าน่าจะถึงนะเพราะมันยาวประมาณ สัก 6-7 เมตรได้ผม 6-7 เมตรเลยนะ หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ อ๋อมัน15 เมตรดิ <laughs> มันไม่ใช่ 6-7 เมตรแล้วมัน10 ถึง 15 เมตรนะผมนี่ยาวมากเลยนะ จากไอ้แท่งไอ้สามอันไอ้ตรงนั้นอ่ะ3 อันตรงนั้นอ่ะมาถึงบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่สั้นๆนะเนี่ยมาถึงบ้านหลังเนี้ยโอ้โห มันไม่ใช่สั้นๆนะเนี่ยโอ้โหมันยาวมากเลยโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูผมมา โอ้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนท่อกี่เที่ยวนะโอ้เดี๋ยวไปขนท่อก่อนนะผมขนท่อแล้วก็เดี๋ยวค่อยวางนะครับเดี๋ยวค่อยวางนะไปขนท่อกันก่อนนะ ขนท่อกันก่อนละกันนะครับผม หมูขนท่อครับผมก็คลิปนี้ยังไม่ได้วางนะผมเดี๋ยวไปขนท่อกันที่เหมืองก่อนนะครับผม ขนท่อย้ายมาลงที่เหมืองนะครับแล้วก็ อะไรล่ะ แล้วก็เอาเจ้าแคทลงกองไว้ครับผมกองไว้นะเอ้ยโอ้โหเอ้ยหรือว่าจะวางเลยดีว่า เดี๋ยวมาเอามากองไว้ก่อนคิดว่ามันพอแล้วก็ วางเลยแล้วก็ แล้วก็ค่อย ถ้ามันไม่พอแล้วก็ค่อยซื้อไปอีกเนาะไปซื้ออีกนะครับ ปื๊ดไปครับผมเดี๋ยวเราตอนนี้ไปที่เมือง2ครับผมนะไปที่เมือง2นะเดี๋ยวผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปกันเลยโอ้โหวาร์ปมาที่เมืองหนึ่งอีกแล้วโอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ยไปนะครับ บูนะครับไปเดี๋ยวไปที่ โรงงานสีเขียวเลยผมโรงงานสีเขียวนะไป กันเลยผมมือบูนะไปกันเลย ไปกันเลยครับไปกันเลย ซิ่งซิ่งเลยผมเย้ยโอ้โหประสานงาน เต็มๆครับผมโอ้โห โอ้โหอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดในโลก <laughs> โอ้โหประสานงานเต็มๆนะครับผม <laughs> ใครผิดก็ผมไม่ต้องถามเพราะผมเต็มๆครับ <laughs> โอ้โห เอารถบัสเอารถบัส <laughs> โอ้รถบัสแปลงร่างรถบัสงอนมาให้ โอ้พี่บัสแม่งเอาจากเราหันหน้าไปฝั่งนี้เราเป็นหันหน้าไปฝั่งนี้ไงจากรถบัสหันหน้าไปฝั่งนี้กลายเป็นหันหน้ามาฝั่งนี้เลยโอ้โห ชนแบบรุนแรงมากเลยแบบเปี้ยงเดียวโอ้โหลืมโลกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อท่อไปสัก เยอะๆเลยแล้วกันเนาะ นะผมไม่รู้เงินจะพอหรือเปล่าเนี่ย ซื้อท่อ ไป ท่อตัวไหนวะอันใหญ่ๆอ่ะอ๋ออันนี้ อันนี้คืออันเล็กสุดนะผมอันนี้คืออันเล็กสุดเนี่ยไอเนี้ยคืออันเล็กสุดอันนี้อันกลางครับผมที่เราซื้อบ่อยอันนี้คืออันใหญ่นะ แล้วก็อันนี้คืออันเล็กแล้วก็ยาวเนี่ยอันเล็กแล้วก็ยาวนะนี่อันนี้นะครับอันนี้คือแบบของอันนี้คือแบบวางท่อนะ ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอา วันนี้ผมจะเอาท่ออันนี้ไปนะ ก็เอาไปสัก5ท่อนก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไปสัก5ท่อนก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็ เดี๋ยวยกขึ้นรถก่อนแล้วกันนะผมยกขึ้นรถก่อนแล้วกันหรือว่าเราจะไปเอารถคันนั้นมาใส่อีกวะ ไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องก็ได้เอาคันนี้แหละขี้เกียจขับมันนะครับ เอาตอนแรกว่าผมว่าจะไปเอาหางสีเขียวมาใส่ไงครับผมก็ขี้เกียจขับมันนะผม <laughs> เอาหางตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละขับวิ่งกลับไปกลับมาก็ได้มันไม่ได้ไกลมากครับผมแค่เหมืองเนี่ยนะครับ โอเคครับผม จื้อโอเคครับเดินดึงไป เอาเดี๋ยวท่อใหญ่มากเลยนะทุกคน <laughs> ท่อใหญ่มากเลยครับ โอเคครับผม โอเคแล้วก็ยกขึ้นเลยผมยกขึ้นเลยนะ โอเคจืบนี่โอ้ยช้าๆหน่อยลูกพี่ แป๊บโอเคโอเคนะผมประมาณนั้นนะผม จืบ โอเคครับดึงไปผมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ท่อใหญ่ผมวางท่อใหญ่นะผมไม่รู้ว่าพื้นที่จะพอหรือเปล่านะ แต่พื้นที่ไม่พอก็ต้องได้ขยายกันนะผม <laughs> ได้ขยายกันว่อนแน่นอนครับ เดี๋ยวก็ลองดูว่าผมว่ามันจะพอหรือเปล่าถ้าไม่พอเดี๋ยว เท่าแก่งานเดี๋ยวหัวหน้าคนที่สั่งงานอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมาสั่งเองนะผมนะครับ ว่าจะฝังเลยหรือจะย้ายครับผมนะเอ้ยจะฝังเลยหรือจะขยายนะผมหรือจะอะไรยังไงกันไกลไขผ้าไหมเดี๋ยวเขามาบอกเองนะผม นะแต่ตอนนี้เราก็ยกท่อขึ้นไปก่อนแล้วกันนะผม โอ้ <laughs> พูดเยอะก็เหนื่อยครับปึ๊บนะปึ๊บโอเคนะปึ๊บนี่ โอเคตอนนี้ก็เรายกขึ้นไปเรื่อยๆผมทั้งหมด5ท่อนนะผม5ท่อนนะ เอ้ยไอ้น้องเอ้ยวางติดๆกันดิทั้งหมด5ท่อนนั้นแล้วทีนี้ก็เอาเจ้าแคทไปยกลงครับผม ประมาณเราไปสัก10ท่อนก่อนแล้วกันเนาะสัก10ท่อนก่อนแล้วกันเนาะว่ามันไม่รู้จะพอแล้วผมไม่คิดว่ามันไม่น่าพอว่ะ เอาไปสัก10ท่อนก่อนแล้วกันเนาะ10ท่อนก็เท่าไหร่วะอ๋อมันท่อนละเท่าไหร่ในดูนี่มันท่อนละเท่าไหร่วะ2,000ครับผม10ท่อนก็เท่าไหร่วะ10ท่อนก็ประมาณ20,000ใช่ไหมเออนะผมประมาณ20,000นะ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ว่า2 2 4 6 2 4 6 8 10 3 40,000นู่นน่ะ40ท่อนน่ะ40,000นะผมก็ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ เงินเราเยอะอยู่แล้วผมเงินเราเยอะอยู่แล้วเรารวยอยู่แล้วผม บริษัทนี้รวยทุกคนครับ <laughs> เอาแล้วอะไรนี่วางอะไรนี่ เดี๋ยวนี้อีกไอ้น้อง วางให้มันดีๆหน่อยดิไอ้น้อง เราจะวางแบบว่า วางแบบสมจริงเลยนะผมไม่ได้แบบว่าโยนป้วงโยนป้วงนะมันเพราะว่ามันไม่ใช่งานนะผมนะ โอ้เสียงอะไรวะมันเป็นงานที่เราคิดเองครับผมนะ เป็นงานที่เราจะวางเองทำเองคิดเองทำเองคิดคอนเทนต์เองอ่ะ นะผมแล้วทีนี้ผมจะขุดคลองเลยนะผมว่าจะขุดคลองนะผมบริเวณตรงนั้นแหละนะผม ขุดคลองนะไม่รู้จะออกมันสวยหรือเปล่านะ ขุดคลองแบบ รูปตัวยูสวยๆนะผมเอาแบบสวยๆไปเลยเนาะนะ ผมอาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับผมนะ ขุดคลองแบบลึกๆนะผมลึกๆสุดบูมนะครับอะไรประมาณนี้นะโอ้โห ความฝันเลยผมความฝันเลยนะ <laughs> เราไม่เคยทำนี่ก็มาทำในเกมครับผมนะเดี๋ยวจอดรถไว้ก่อนนะผม จื้อโอเคไอ้คนขับแมคโคร ก็จะไปกับเราด้วยนะผม <laughs> ว่ามันก็เหงาเหมือนกันนะครับ ไปผม นะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นที่เหมืองครับผมไปเล่นที่เหมืองก็ตอนนี้ก็ พวกที่บดอัดก็บดอัดอยู่นะผมที่ถนนหมู่บ้านนะครับเราก็ไม่ได้ไปดูนะเราติดตามเจ้าแคทนะผม เราก็ติดตามเจ้าแคทมาเรื่อยๆนะผมมาเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะ โอ้โหดูดิเลี้ยวเท่าไหร่ก็ไม่มีหลุดครับผมโอ้จ้าผมพูดอะไรเมื่อกี้ไม่หลุดนะไม่หลุดนะก็คือมัน อันนี้เฉยๆนะครับอะไรล่ะ <laughs> อันนี้เฉยๆอันนี้เฉยๆแล้วอะไรล่ะนะครับผมเดี๋ยวเจ้าแคทยกท่อลงแล้วก็ เดี๋ยวจอด เอากองไว้ก่อนนะเอากองไว้ก่อนยังไม่ได้ยกครับผมยังไม่ได้ยกนะเอากองไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาสัก10ท่อนก่อนแล้วกันเนาะ10ท่อนเสร็จปุ๊บ ถ้ามันพอก็คือพอเลยถ้ามันไม่พอก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ผมคิดว่า10ท่อนไม่น่าพอนะผมประมาณสัก20ไปนะครับ ว่าดูดิมันยาวซะเหลือเกินนะนี่มันยาวมากเลยนะอีมันยาวมากเลยนะโอ้ยเดี๋ยว มันยาวจริงเนี่ยทุกคนนะดูดิมาดู ใครยังไม่ได้ดูตอนขุดนี่มาดูไปดูได้เลยครับผมนี่ โอ้ยตัวเบรกอุ้ยกดเลี้ยวไม่โดนนะครับนี่ครับผมมันยาวมากเลยนะ10ท่อนมันจะพอแล้วดูดิขนาด5ท่อนยังตีเดียวนี่ กระตุ้ยเดียวเองนะเนี่ยโอ้โหดูอันนี้มันวางห่างกันเนี่ยดูดิเอาผมวางให้ดูเนี่ยอันนี้คือ5ท่อนนะ เอามาสัก15ท่อนก่อนแล้วกัน3เที่ยวเนาะ3เที่ยวเดี๋ยวเอามาสัก15ท่อนก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวกองไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอามาสัก15ท่อนก่อนแล้วกันนะผมมาเดี๋ยวเราเอากองไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม นะไปเดี๋ยวเอาเจ้าแคทลงมาวางเอาท่อลงรถเลยแล้วกันเนาะไป โอเคเป็นไงเรามีเมสโค2คันก็ได้เปรียบอย่างนี้แหละ โอเคผมปึ๊บเดินไป เดินมา สัก15ท่อนก่อนแล้วกันนะผมนะเพราะว่า10ท่อนไม่น่าจะพอผมนะ15ท่อนไม่พอค่อยว่ากันอีกทีเนาะ นะครับ เดินไปดิน้องโอ้โหเดินไป เอ้า มันไม่เดินแล้วโอ้โหหยุดแค่นี้มันก็ไอ้นี่ โอเค สัก15ท่อนครับผมนะ15ท่อนแล้วก็เดี๋ยวจะวางนะเดี๋ยวก็ย้ายท่อนก่อนเนาะเดี๋ยวขนท่อนก่อนเนาะ เราอัดโอ้โห11นาทีแล้วทุกคน <laughs> โอ้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะก็เดี๋ยวแมคโครเจ้าแคทไปลงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ